สวัสดีครับวันนี้ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้ มีโอกาสได้ รับพระพรจากพระเจ้า นะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับมา เรียนรู้นะครับ แล้วก็รับพระพรจากพระเจ้านะครับจากชีวิตของกษัตริย์ ดาวิดนะครับ พี่น้องครับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนั้น เป็นพระพรอย่างมากมายมหาศาล วันนี้เรามาดูชีวิตของดาวิดนะครับอยู่ใน1 ซามูเอลบทที่30ข้อ1ถึง31นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของดาวิดนั้น จะเป็นสิ่งที่จะช่วยหนุนจิตชูใจเราในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิต ที่ยากลำบากในชีวิต ที่จนแต้มที่จนมุมมืดแปดด้าน แต่ยังมีด้านที่9คือพระเจ้า จะยื่นพระหัตถ์มาช่วยในเวลา ของพระเจ้าในวิธีของพระเจ้านะครับ ใน1 ซามูเอลบทที่30ได้กล่าวว่าอยู่มาในวันที่3เมื่อดาวิดกับคนของท่านมาถึงซิกลาก ปรากฏว่าคนอามาเลกได้มาปล้น เนเกบกับปล้นศิลากแล้วเอาชนะซิกลากแล้วก็เผาเสียด้วยไฟ และจับผู้หญิงกับทุกคนที่อยู่ในนั้นไปเป็นเชลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่ได้ฆ่าผู้ใดเลยแต่กวาดต้อนไปตามทางของเขา เมื่อดาวิด กับคนของท่านมาถึงที่ตัวเมืองก็เห็นว่าเมืองนั้นถูกเผาด้วยไฟและภรรยากับบุตรชายบุตรหญิงของเขาก็ถูกกวาดไปเป็นเชลย แล้วดาวิดกับประชาชนก็พากันร้องไห้เสียงดังจนเขาไม่มีกำลังจะร้องไห้อีก อาฮิโน อัมชาวยิสราเอลและอาบิกายิลแม่ม่าย นาบาลชาวคาเมลภรรยาทั้งสองของดาวิดก็ถูกกวาดไปเป็นเชลยด้วย และดาวิดก็เป็นทุกข์หนักเพราะประชาชนพูดกันว่าจะขว้างท่านเสียด้วยก้อนหินด้วยจิตใจของประชาชนต่างก็ขมขื่นมาก เพราะบุตรชายและบุตรหญิงของเขา แต่ดาวิดก็มีกำลังขึ้นในพระเยโฮวาห์พระเจ้า ของท่าน พี่น้องครับนี่คือชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่ เป็นพระพรนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับเรา ดาวิดบอกว่า และดาวิดก็ทุกข์หนักเพราะประชาชนพูดกันว่าจะขว้างท่านเสียด้วยก้อนหินด้วยจิตใจของประชาชนก็ขมขื่นมาก เพราะบุตรชายและบุตรหญิงของเขาแต่ดาวิดก็มีกำลังขึ้นในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พี่น้องครับในสถานการณ์ที่สิ้นเนื้อประดาตัวตกทุกข์ได้ยาก ถูกตัดหางปล่อยวัดนะครับเพราะว่า กษัตริย์ดาวิดนะครับได้ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับได้เป็นผู้นำนะครับกลุ่มคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ ติดตามดาวิดนั้นไปที่ฟิลิสเตีย กษัตริย์ของฟิลิสเตียก็ตัดหางปล่อยวัดนะครับเพราะว่าต้องเชื่อฟัง แม่ทัพของเขาและคนของเขาบอกว่าดาวิดเนี่ยกลัวว่าจะเป็นไส้ศึกนะครับจริงๆแล้วเขารู้อยู่แก่ใจครับว่าดาวิด กับซาอูลนั้นเป็นศัตรูกัน ดาวิดจึงต้องหนีมาที่ฟิลิสเตียนะครับดาวิดซื่อสัตย์ แต่ว่า กษัตริย์เห็นแก่ พวกพ้องนะครับก็เลยตัดสินใจตัดหางปล่อยวัดนะครับทิ้งดาวิด ปฏิเสธดาวิดให้ดาวิด ไปตามทางของเขานะครับ แทนที่ เขาเรียกว่าปัญหาที่ถูกทอดทิ้งปัญหาที่ ถูก ตัดหางปล่อยวัดนะครับปัญหาที่ถูกเทนะครับปัญหาที่ถูกรุมเร้าปัญหาที่ถูกหักหลังปัญหาที่เขา ต้องเขาเรียกว่าสูญเสียผลประโยชน์สูญเสีย ความไว้เนื้อเชื่อใจ สูญเสียมิตรภาพสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านกลับมานะครับยังมาเจอเขาเรียกว่า ผีซ้ำด้ำพลอยนะครับหมายถึงว่า เจอปัญหาหนัก พออยู่แล้วเจอปัญหาซ้ำมาอีกกระหน่ำซ้ำมาอีกนะครับซึ่งถูกปล้นไป ลูกเมียญาติพี่น้องนะครับและลูกเมียและลูกของทหารและคนของเขาทั้งหมดถูกกวาดต้อนไปทรัพย์สินเงินทองทั้งผู้คน ทุกคนนะครับ เสียใจกับเรื่องนี้มาก และทุกคนก็นะครับ ต่างก็โทษดาวิด ดูนะครับพวกเขาร้องไห้จนไม่รู้ว่าจะเอาน้ำตาจากที่ไหนออกมานะครับในข้อที่4บอกว่าแล้วดาวิดกับประชาชน ที่อยู่กับท่านก็ร้องไห้เสียงดังจนเขาไม่มีกำลังจะร้องไห้อีก พี่น้องเคยไหมครับ เสียใจจุดสุด เจ็บสุดๆท้อสุดๆสุดๆของสุดๆเคยไหมครับ พระเจ้าทำไมอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพื่อดาวิด จะได้รู้จักพระเจ้า จะได้เห็นความรักของพระเจ้าจะได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับและมีหนำซ้ำครับ คนอื่นยังพอว่าครับแต่คนที่ดาวิดรัก คนที่ดาวิดไว้วางใจคนที่ดาวิดไว้เนื้อเชื่อใจเขาเรียกว่ามือขวาหรือสหายรักหรือว่าคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่ในการสู้รบ อฮิโนอัมชาวอิสราเอลและอบิกายิลนะครับ คนเหล่านี้ก็ถูกไปเป็นเชลยได้นะครับและดาวิดก็เลยทุกข์หนัก เพราะประชาชนนะครับ โดนกษัตริย์ฟิลิสเตียปฏิเสธ นะครับ และก็ขับไล่สายส่ง หรือ ไล่ทางอ้อมอาจจะไม่กล้าไล่ซึ่งหน้า ดาวิดก็เจ็บปวดพออยู่แล้วนะครับ และดาวิดก็เป็นทุกข์หนักเพราะประชาชนพูดกันว่าจะขว้างท่านเสียให้ตายด้วยก้อนหิน ด้วยจิตใจของประชาชนขมขื่นมาก พี่น้องครับพรรคพวกกันเอง หันมาด่าดาวิดหันมาตำหนิดาวิดจะเอาหินขว้างดาวิด ลงโทษดาวิด โทษดาวิดดาวิดเป็นต้นตอดาวิดเป็นสาเหตุเพราะดาวิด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  พี่น้องครับ ผู้นำ ผู้รับใช้ อย่าคิดว่าเราจะไม่เจอเรื่องนี้ ผู้นำผู้รับใช้อย่าคิดว่าเราจะ ไม่เผชิญกับเรื่องนี้ มันต้องโดน เพื่ออะไรครับมันเพื่อที่จะพิสูจน์การเป็นผู้นำที่แท้จริงของเรา เพื่อจะพิสูจน์ ความถ่อมใจของเรา เพื่อจะพิสูจน์ วุฒิภาวะในการเป็นผู้นำที่แท้จริงของเราพี่น้องครับในวิกฤตมีโอกาส และก็ในโอกาสมันพามาพร้อมกับวิกฤตมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ดูครับพี่น้องครับ ในข้อ7ในข้อ6เนี่ยบอกว่าอะไรครับเพราะบุตรชายและบุตรหญิงของเขา เขาจึงโกรธอาฆาตแค้นดาวิด และเจ้าหินขว้างดาวิดให้ตาย เสียใจจนหมดเขาเรียกว่าอะไรตายอยาก สติแตก บ้าคลั่ง นะครับเห็นดาวิดซึ่งทุกข์ร้อนมาด้วยกันดาวิดไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นแทนที่เป็นอุบัติเหตุแทนที่เป็น สิ่งที่มันเกินที่วิกฤตนะครับมันเกินสถานการณ์มันเกินที่เราจะควบคุมได้แทนที่จะเข้าใจดาวิดแทนที่จะเห็นใจดาวิดกลับเอาน้ำส้มราดแผลดาวิด นะครับกลับ ไปทิ่มแทงแผลใจของดาวิด พี่น้องที่รัก ถ้าท่านเป็นดาวิด ท่านจะทนได้หรือ พี่น้องครับ เราต้องอดทน ดูครับ แต่ นี่สำคัญครับเมื่อปัญหามันลุมเร้าเข้ามาเมื่อปัญหามันประดังเข้ามาเมื่อปัญหามันถาถมเข้ามาเมื่อปัญหา มันระดมเข้ามาเมื่อปัญหานะครับมันเขาเรียกว่า เข้ามารอบด้าน ดาวิดมืดแปดด้าน แต่ยังมีด้านที่9ครับคือด้านของพระเจ้าแต่ดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ดาวิดทำไงครับจึงมีกำลังหนึ่งคิดถึงพระเจ้า อธิษฐานต่อพระเจ้า ขอการทรงนำจากพระเจ้า เชื่อวางใจในพระเจ้า แล้วก็มอบการทุกอย่างให้กับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดนะครับในข้อ7ดาวิดจึงพูดกับอบียาธาปุโรหิตของอบีเมเลกว่าขอนำเอโฟดมาให้ข้าพเจ้าและอบียาธา ก็นำเอโฟดมาให้ดาวิดและดาวิดก็ทูลถามพระเจ้าสมควรที่ข้าพระองค์จะติดตามกองปล้นนี้ไปหรือข้าพระองค์จะตัดทันเขาหรือพระองค์ทรงตรัสตอบท่านว่าจงติดตามไปเถิดจะทันเขาแน่นอนและจะช่วยได้แน่ดาวิดก็ออกติดตามพร้อมกับคนเหล่านั้น600คนและเขามาถึงลำธาร เบโส คนที่กล้าล้าหลังก็พักอยู่ที่นั่นแต่ดาวิดติดตามต่อไปทั้งตัวท่านและคน400คนที่อ่อนเพลียเกินที่จะข้ามลำธาร เบโสก็หยุดพักอยู่ นะครับ การ ที่ดาวิดได้ขอการทรงนำจากพระเจ้าในครั้งนี้สำคัญ นะครับ เราจะทำอะไรเราต้องขอการทรงนำจากพระเจ้าขอคำตอบจากพระเจ้าขอการ confirm จากพระเจ้าขอการทรงช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอการช่วยกู้มาจากพระเจ้าให้พระเจ้านำ เราจะตามนะครับเมื่อพระเจ้า confirm เมื่อพระเจ้านำดาวิดดาวิดไม่รีรอนะครับลุยนะครับแม้ว่าเจออุปสรรคปัญหาคนไม่ไหวคนไม่พอคนท้อถอย กลุ่มแรกไม่ข้ามแม่น้ำไป กลุ่มแรก ไปไม่ไหว นะครับกลุ่มที่สองก็ไปไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น200คนอ่อนเพลียเกินที่จะข้ามลำธารนะครับมีอยู่600คนอีก200คนบอกไปต่อไม่ได้แล้ว กำลังก็หมดคนก็ท้อถอยนะครับก็ให้เขาพักอยู่ที่นั่นนะครับ เขาทั้งหลายก็พบชาวอียิปต์คนหนึ่งอยู่ที่กลางแจ้งจึงนำมาหาดาวิดให้ขนมปังกับเขารับประทานให้น้ำดื่มและให้ขนมมะเดื่อแผ่นหนึ่งให้ ช่อองุ่น แห้ง สองช่อกับเขารับประทานจิตใจของเขาก็ฟื้นขึ้นเพราะเขาไม่ได้รับประทานขนมปังเหลือน้ำมา3 วัน 3 คืนแล้วดาวิดสอบถามว่าพวกเจ้าเป็นคนไหนพวกเจ้ามาจากไหนเขาตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มชาวอียิปต์เป็นคนใช้ของคนอามาเลกคนหนึ่ง เมื่อ3 วันแล้วที่แล้วข้าพเจ้าป่วยหนักข้าพเจ้าจึงเขาจึงทิ้งข้าพเจ้าไว้เขามาปล้นที่ถิ่นใต้ของเคเลทีและปล้นที่ส่วนของยูดาห์และที่ถิ่นใต้ของคาเล็บและเราเผาเมืองศิลากเสียด้วยไฟดาวิดถามเขาว่าเจ้าจะพาเราลงไปกองปล้นนี้ได้หรือไม่เขาตอบว่าขอปฏิญาณว่าในนามของพระเจ้าว่าจะไม่ฆ่าข้าพเจ้า และท่านก็ได้มอบข้าพเจ้าไว้ในมือของ และท่านก็จะไม่มอบข้าพเจ้าไว้ในมือของเจ้านายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงจะพาท่านไปกองปล้นนั้นเมื่อเขาพาท่านลงไปแล้วดูเถิดก็พบ เขาแผ่กันอยู่เต็มดินไปหมดต่างกินดื่มและเต้นรำเพราะเขาริบได้ข้าวของมากมายจากแผ่นดินฟิลิสเตียและจากแผ่นดินยูดาห์ และดาวิดก็ฆ่าฟันเขาตั้งแต่โพล้เพล้ไปจนถึงเย็นและรุ่งขึ้นไม่มีชายคนหนึ่งคนใดรอดหนีไปสักคนเดียวเว้นแต่ชาย400คนซึ่งขี่อูฐหนีไปดาวิดจึง ได้สิ่งของต่างๆที่คนอามาเลกริบคืนมาทั้งหมดและดาวิดก็ช่วยภรรยาทั้งสองของท่านมาได้และไม่มีอะไรขาดไปจากท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่บุตรชายบุตรหญิงในสิ่งที่ริบมาได้ที่เขาเหล่านั้นเอาไปและได้ดาวิดก็ได้มาคืนมาจนหมดดาวิดยังจับบรรดาแพะแกะฝูงโคและไล่กวาดต้อนฝูงไปข้างหน้าและกล่าวว่านี่เป็นส่วนของที่ได้ริบมา พี่น้องครับ สถานการณ์พลิก สถานการณ์เปลี่ยน เมื่อเรา มีความเชื่อ เมื่อเราวางใจ เมื่อเรา พึ่งใน พระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์พี่น้องครับเหตุการณ์ได้เกิดขึ้น ดาวิดได้พบทางออกพระเจ้านะครับได้ จัดเตรียม และได้นำทีละขั้นตอนนะครับก็จะไปทางไหน แล้วก็ไปพบกับทาสอียิปต์คนหนึ่ง แล้วก็คนนี้พาไปพบ และดาวิดก็ต่อสู้อย่างสุดกำลังตั้งแต่เช้า จนเย็น ชัยชนะมันไม่ได้มาง่ายๆชัยชนะมันไม่ได้มาฟรีๆชัยชนะกว่าจะได้มันต้องลงทุนลงแรง พี่น้องครับ เราจะเห็นแต่ดาวิดได้รับชัยชนะแต่เราไม่เห็นตอนที่ดาวิด ต้องท้อดาวิดถอดใจดาวิดร้องไห้ดาวิดต้อง เดินทางดาวิด ต้องต่อสู้ตั้งแต่เช้ายันเย็น ดาวิดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย พี่น้องครับ เวลาเราทำงานเราทำงานเหยาะๆแยะๆเราทำงานนิดๆหน่อยๆเราไม่ลุย และเราจะได้รับในสิ่งที่เราสมควรได้รับหรือ พี่น้องครับบทเรียนจากดาวิดดาวิดก็ฆ่าฟันตั้งแต่โพล้เพล้จนถึงเวลาเย็นและวันรุ่งขึ้นเห็นไหมครับดาวิดสู้ยิบตา ดาวิดสู้จนสุดกำลัง ดาวิดทำส่วนของดาวิดพระเจ้าทำส่วนของพระเจ้าพี่น้องครับ เราต้องทำส่วนของเราเราต้องขยันขันแข็งเราต้องอดเอาเบาสู้เราต้องมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับเราเห็นชีวิตของดาวิดนะครับเมื่อรบชนะกลับมาได้ลูกภรรยาและคนของเขาคืนครบทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างครบหมด และยังได้ของแถมเพิ่มพระพรให้อีกนะว่าเป็นฝูงแพะแกะลาโคฝูงโค นั้นเป็นพระพรที่พระเจ้าแถมให้ นะครับหลังจากกลับมาแล้วนะครับ คนที่200คนที่อ่อนเพลียนะครับ ที่ไปไม่ไหวนะครับซึ่งพักอยู่ที่ลำธาร เบโส เขาก็ออกไปต้อนรับดาวิดและก็รับประชาชนที่อยู่กับเขา ของท่าน และประชาชนของพวกเขากลับคืนไป ดาวิดก็เข้ามาใกล้ประชาชนและคำนับเขาทั้งหลาย คนอธรรมคนถ่อยทั้งสิ้นในพวกคนที่ติดตามดาวิดไปจึงกล่าวว่า เขาไม่ไปกับเราเขาไม่ควรได้รับสิ่งที่เราได้มานะครับจงคืนแค่ภรรยากับบุตรของเขาก็แล้วกันแต่ว่าของอย่างอื่นไม่ต้องให้ แต่ดาวิดกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเอ๋ย ท่านอย่าทำอย่างนั้นกับสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราเลยผู้ใดที่พระเจ้าทรงพิทักษ์รักษาเราไว้ทรงมอบให้กองปล้นซึ่งมาต่อสู้กับเราในมือของเราในเรื่องนี้ใครจะฟังเสียงของท่านเพราะคนที่ ลงไปสู้รบก็ได้ส่วนแบ่งของเขาอย่างไรคนที่เฝ้ากองสัมภาระอยู่ก็ควรได้ ส่วนแบ่งอย่างนั้นให้เขาทั้งหลายรับส่วนของเขาเหมือนกันแบ่งเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดาวิดก็ ตั้งข้อนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์ของกฎหมายอิสราเอลจนทุกวันนี้พี่น้องครับ เราเห็นวุฒิภาวะการเป็นผู้ใหญ่ของดาวิดการเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมของดาวิดการเป็นผู้นำที่ถ่อมใจของดาวิดการเป็นผู้นำที่เขาเรียกว่ามีจิตใจ มีความรักมีความเมตตานะครับแล้วก็มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม พี่น้องครับหาผู้นำอย่างนี้ยาก ดาวิดได้เข้ามาจัดการเรื่องนี้และมีเหตุผลในการชี้แจงว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้พระพรไม่ใช่เพราะความสามารถของเรา สองคนที่ไม่ได้ไปแต่เขาเฝ้าสิ่งของเฝ้ากองสัมภาระ เขาก็ เป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นผู้ร่วมงานและเป็นผู้ช่วยงานและเป็นผู้ทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเห็นแก่ตัวไม่ควรกอบโกยผลประโยชน์ และมันจะเกิดความบาดหมางมันจะเกิดความ ติฉินนินทาและ หวาดระแวงกัน ดาวิดทำถูกแล้วครับเพราะฉะนั้น คนอธรรมก็มีความคิดชั่วเห็นไหมครับที่นี่บอกว่าคนอธรรม ข้อ22คนอธรรมคนถ่อยก็จะคิดแบบ คนอธรรมคนเห็นแก่ตัวคนชั่วเอาแต่ละโมกโลภมากเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง จะไม่ยอมเจือจานแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับแต่เหตุการณ์นี้ทำให้คนเหล่านี้ได้สำนึกแทนทำให้คนเหล่านี้หูตาสว่างแทนที่ทำให้คนนี้นะครับคนเหล่านี้ที่หูหนวกตาบอดฝ่ายจิตวิญญาณ ได้หูตาสว่างได้เห็นความชอบธรรมของดาวิดได้เห็นความรักของดาวิดและคนเหล่านี้เป็นคนที่ด่าดาวิดเป็นคนที่จะเอาหินขว้างดาวิด เป็นคนที่โทษแต่ดาวิด แต่ในสถานการณ์นี้ วิกฤตกลายเป็นโอกาส ดาวิดได้ ชัยชนะดาวิดได้คนกลับคืนมาทั้งหมดข้าวของกลับคืนมาทั้งหมดและได้ของแถมเป็นพระพรอย่างมากมายและยังได้ใจทหารของคนที่ เฝ้ากองสัมภาระแล้วก็ยังได้ใจทหารนะครับของคนที่เป็นคนอธรรมเป็นคนถ่อยเป็นคนที่ ชั่วเป็นคนคิดชั่วกระทำชั่วแต่ดาวิดก็ยังให้อยู่กับเขาและดาวิดได้เปลี่ยนใจคนเหล่านี้ได้เปลี่ยนชีวิตคนเหล่านี้ได้เปลี่ยนมุมมองคนเหล่านี้ได้เปลี่ยนทัศนคติคนเหล่านี้ใหม่ ให้มีคุณธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ เราเห็นว่าเราต้องเป็นผู้นำที่ดียอดเยี่ยมเหมือนดาวิด เราต้องทอมใจเดือดเหมือนดาวิดเราต้องเสียสละเหมือนดาวิด เราต้องอดทนเหมือนดาวิดและเราต้องยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเหมือนดาวิดและแสวงหาพระเจ้าก่อนเหมือนดาวิดนะครับสดุดีบทที่16ข้อ8บอกว่าข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหวพี่น้องที่รักวันนี้ ดาวิดเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับเรา ชัยชนะ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆชัยชนะไม่ใช่ได้มาฟรีๆแม้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ดาวิดต้องสู้ยิบตาแต่ดาวิดต้องสู้สุดกำลังแต่ดาวิดต้องทุ่มเทสุดๆพี่น้องครับ สุดมือเอื้อม พระเจ้าจะทำ แต่ตราบใดที่ยังไม่สุดมือเอื้อมของเราเราต้องทำให้สุดมือเอื้อมของเรา วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับขอให้ ชีวิตของกษัตริย์ดาวิด การเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณและการเป็นผู้นำ ที่ เป็นตัวอย่างแบบอย่างของดาวิด ตราตรึงอยู่ในใจของเรา วันนี้พระเจ้าต้องการให้ศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้า เป็นผู้นำที่มีคุณธรรมมีธรรมมี จริยธรรม มีคุณธรรม มีสัจธรรมเหมือน ดาวิด วันนี้เราต้องทำวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับ เราอาจจะเจอปัญหามืดแปดด้าน แต่พระเจ้าจะเปิดด้านที่9ให้เรา ดาวิดมีกำลังขึ้น ในพระเจ้าทุกครั้งที่เรามองพระเจ้า ทุกครั้งที่เราเคว้ง ทุกครั้งที่เราท้อ ทุกครั้งที่เราถอดใจ ทุกครั้งที่เราไม่เหลืออะไร ทุกครั้งที่เราไม่เหลือใคร ทุกครั้งที่เราอับจนหนทาง ทุกครั้งที่อุปสรรคปัญหามันถาถมเทมาหาเราคนเดียว พระเจ้า อยู่เคียงข้างเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่ใกล้แค่คืบ ขอพระเจ้าเมตตา ขอพระเจ้าชูใจ ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าช่วยท่าน ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคน พระเจ้าของดาวิด คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าจะไม่ปล่อยเรา พระเจ้าจะไม่ทิ้งเราให้เดียวดาย พระเจ้าจะไม่ปล่อยเราให้ เขาเรียกว่า ตกอับตกต่ำแต่พระเจ้าจะช่วยกอบกู้ และพระเจ้าจะกู้เกียรติของพระองค์ ขอให้เราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า คืนเกียรติให้กับพระเจ้า เหมือนดาวิดวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ข้าพระองค์รู้ว่าทุกคน เหน็ดเหนื่อยทุกคนต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตอย่างมากมาย บทเรียนของดาวิดวันนี้ ตราตรึงเตือนใจสอนใจเราทั้งหลายว่า ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้ เราอยู่ร่วมกับคนบาปเราต้องเจอปัญหาเราต้องเจออุปสรรคมากมายปัญหาที่ถาโถมเข้ามา เรามืดแปดด้าน แต่พระเจ้าจะเปิดด้านที่9ให้เรา ให้เราจับจ้องที่พระเจ้าแสวงหาพระเจ้าและเราจะมีกำลังขึ้นเหมือนดาวิดและเราจะมีทางออกเหมือนดาวิดและเราจะมีชัยชนะเหมือนดาวิดและเราจะมีพระพรอย่างมากมายมหาศาลเหมือนดาวิด วันนี้ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาลูกๆของพระองค์ที่กำลังอับจนหนทางที่กำลังเคว้งที่กำลังถูกตัดหางปล่อยวัดที่กำลังถูกทิ้งเสร็จนาแล้วฆ่าโคถึกเสร็จศึกแล้วฆ่าขุนพลที่กำลังท้อถอยที่กำลังโศกเศร้าเสียใจที่กำลังหมดอาลัยตายอยากขอพระเจ้าฟื้นใจเขามา ฟื้นจิตใจของเขามาอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะเสียใจร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลออกมาแล้วเหมือนดาวิดวันนี้พระเจ้าทำได้พระเจ้าจะฟื้นฟูจิตใจที่แห้งแล้ง จิตใจที่อ่อนแอจิตใจที่หมดมานะพระเจ้าจะฟื้นใจให้มีชัยชนะพระเจ้าจะฟื้นใจให้มีความชื่นชมยินดีพระเจ้าจะฟื้นจิตวิญญาณของลูกของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าจะไม่ปล่อยลูกของพระองค์ให้เดียวดายพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้ใครรังแกลูกของพระองค์ฝ่ายเดียวพระเจ้าจะช่วยกู้พระเจ้าจะช่วย อยู่เคียงข้างและจะประทานชัยชนะที่งดงามให้กับลูกของพระองค์ถ้าเราลุกฮึดขึ้นมาสู้เหมือนดาวิดถ้าเรายึดพระเจ้าแน่นเหมือนดาวิดให้เราตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเหมือนดาวิด ขอพระเจ้าเมตตาด้วย ขอพระเจ้าช่วยลูกของพระองค์ด้วยเถิด ขอพระเจ้าทรงช่วยผู้นำผู้ของพระองค์ทุกท่านที่กำลังประสบ กับความทุกข์ยากลำบาก พระเจ้าคือคำตอบพระเจ้าคือแหล่งปัญญาพระเจ้าคือแหล่งกำลังพระเจ้าคือแหล่งพระพรพระเจ้าคือแหล่งความสว่าง ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ขอถวายเกียรติยศ และขอบคุณพระองค์สำหรับคำพยานชีวิตของดาวิดวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับเราจะมีโอกาสหนุนใจกัน นะครับเป็นครั้งคราวครั้งต่อไปสวัสดีครับ